ไม่มีค่าตั๋วเครื่องบิน มีงบไม่ถึงหมื่นไปสิงคโปร์ได้ไหม มาลองทางนี้กันครับ เริ่มจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์จนถึงด่านสุไหงโกลกใช้เงินแค่ ห้าร้อยยี่สิบหก บาทครับ ไม่ได้หรูมากแล้วก็ไม่ทรมานตัวเอง พอถึงด่านแล้วก็ข้ามไปฝั่งลันเตาปันจัง นั่งรถไป หกสิบ ริงกิตครับ หรือประมาณ สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ บาท เพื่อที่จะไปที่โจโฮบารูหรือ เจ บี นะครับ แต่ว่ารถจะพาเราไปที่ Larkin Terminal หรือ Larkin Central นะครับ เราจำเป็นต้องต่อรถจากที่นี่ไป เจ บี Checkpoint อีกประมาณ สี่จุดสาม ริงกิตครับ รวมค่า boarding pass แล้ว หนึ่ง ริงกิต หลังจากนั้นเราข้ามไปถึงสิงคโปร์ก็จะมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีนะครับสำหรับกรอกข้อมูลให้ Immigration ของสิงคโปร์ จากตรงนี้ไปในสิงคโปร์ไม่ต้องห่วงเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินสดมาใช้ที่นี่นะครับ สามารถที่จะใช้ bank card แล้วก็ Tap and Go ได้เลยสำหรับการ์ดที่เป็น Master จะใช้ไม่ค่อยสะดวกเท่าวีซ่านะครับสำหรับที่สิงคโปร์ทวัชใช้แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ ทั้งไปและกลับ แล้วก็ข้ามฝั่งมานอนโรงแรมที่ เจ บี นะครับ